พิมพ์ แม่พิมพ์วันทองอะไรก็แล้วแต่นะในละครประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับของ สุพรรณบุรีเนี่ยท่านผู้ชมนะอันนี้คือเลขของ นะดูกันจะๆเลยครับ ดูก่อนได้ก่อนนะผู้ชม ดูก่อนไว้ก่อน นะครับเราก็บอกว่าไปขอกับขุนช้างเนี่ยนะขุนช้างอยู่ที่นี่นะผู้ชม นะครับ มีพิมพ์ แม่พิมพ์ก็มีนะนี่เป็นขุนช้าง ครับ เนี่ยกระซิบข้างหูเลยงวดนี้ขอฉันเต็มเต็มสามตัว รวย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 นะครับอันนี้คือขุนช้าง เห็นไหมขุนช้างก็จะใส่ทองเยอะเลย มีหีบสมบัติด้วย เห็นปะ โอ้มีหีบสมบัติ เนี่ยนะหีบสมบัติเขา นะครับท่านผู้ชมเราผู้ชมก็จะ ขอโชคขอลาภนะ มีกุมารด้วยท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดสุดขลังเลยนาทีนี้ท่านผู้ชมนะฝากไว้แล้วกันนะใครชอบขุนช้างขุนแผน นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศที่วัด ไผ่แขก นะ ผมพาผู้ชมมาชมนะครับเป็นตำนานเรื่องเล่าของวัดไผ่แขก นะครับ ที่หลายคนหลายท่านนะถูกเลขนะครับ ของขุนช้างขุนแผน หรือขุนช้างนี่แหละนะครับท่านผู้ชม นะครับ เขาจะมีรูปปั้นนี่ให้ดูเลยเดี๋ยวหาว่าโกหก ไว้ขอพรขุนช้างแห่งสุพรรณบุรีท่านผู้ชม นี่ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายที่ นะครับนี่ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับอันนี้ก็จะเป็นพระพิฆเนศ นะอันนี้จะเป็นพระพิฆเนศอยู่ที่นี่ นะครับพระพิฆเนศนะครับแล้วก็จะมี พระราหูแก้ปีชง นะครับ มีพระราหูอยู่ตรงนี้นะครับมีพระราหูด้วย นะแล้วก็จะมีพระเจ้าตากสิน แล้วก็สถานที่ตรงนี้นะครับเขากำลังก่อสร้าง หลายอย่างเลย ท่านผู้ชม อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี นะครับนี่พระพิฆเนศนะครับพระพิฆเนศ ที่ชอบที่สุดก็คือ เรื่องโชคเรื่องลาภเรื่องวาสนานี่แหละนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นของเส้นที่เขาบูชาไหว้ขุนช้างก็มีพระขม้ามีกล้วย นะครับ อืมอาจารย์เขาจะปรุงผ้าถอดเสื้อผ้าม้าพายบ่าอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ครับ นี่คือบรรยากาศที่วัดนะครับท่านผู้ชม อันนี้เขา ขุนช้างเดี๋ยวเราไปหาขุนช้าง นะครับ วัดอุดม วัดอุทุม พร รารามนะหรือไผ่แขกนะครับท่านผู้ชม นี่นะขุนขุนช้างนะครับที่เขา ขอโชคขอลาภกัน เขาขอก็ตรงไหนนะครับท่านผู้ชมก็ดูในน้ำมนต์นะแล้วก็ต้องบอกขุนช้างแล้วก็ซิปนะครับ นี่เศรษฐีเมืองสุพรรณ นะครับแล้วก็ซิปข้างหู นะครับเป็นรูปขุนช้าง ท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยมาวัดอุทุมพร รารามนะครับจะมีเทพทันใจแล้วก็จะมี ที่แน่ๆคือมีทางน้ำมนต์เขานี่แหละ นะไอ้น้ำมนต์นี่ก็คือสุดยอดแล้วท่านผู้ชม ดีสุดแล้วครับ ในยุคนี้นะครับเห็นไหมน้ำมนต์เนี่ยเขาหยดมาเป็นตัวเลขจริงเลยนะนะครับ เดี๋ยวผมวนให้ดู อันนี้เลขของที่ขุนช้างเขาให้นะผู้ชมนะ พาผู้ชมไปชมนะครับใครที่มีดวงมีโชคนะ ขุนช้างขุนแผนนะครับเขาก็ต้อง นี่นะครับเป็นรูปปั้น รูปปั้นรูปหล่อ นี่เป็นรูปขุนแผน แล้วก็จะเป็นขุนช้างนะครับที่รวย นะครับ ที่รวยแล้วก็อยู่ที่สุพรรณบุรีนะ เออท่านผู้ชม นี่ถือว่าเป็นเทียงทีที่ใหญ่ที่สุดนะครับอยู่ที่วัดไผ่แขกนะครับ นะอันนี้ก็คือเป็นพี่กุมาร นะครับพี่กุมารหรือไอ้ไข่หรือท่านไข่นี่นะเรียกอย่างเงี้ยจะ ให้เกียรติท่านนิดหนึ่งนะครับท่านไข่นะครับ นี่นะเขามาถวายเขามากราบมาไหว้นะฮะ มาขอพร ถ้ามองกันจริงๆนะ เอาคล้ายๆกับวัดไผ่อะแต่ที่นี่เขาพัฒนาฮะ ท่านผู้ชมที่นี่เขาพัฒนา พัฒนาเขามีสีสันเยอะ นะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็นดินแดน นะครับ เป็นดินแดนแห่งนรก นะครับ นรกสวรรค์ นะนรกสวรรค์ที่เขาจำลองมาให้ชม นะครับ ใครอยากทำความดี นะก็สร้างบุญไว้เยอะๆก็ไปสวรรค์ใครทำความไม่ดีนะครับก็ไปนรกเขาว่างั้นนะ นี่คำบังเพยเขาบอกนะครับนี่รองเท้าเขาก่อน นะเท้า อันนี้ก็จะเป็น ท่านผู้ชมเห็นไหมเขาจำลองภาพไว้ให้ดูนะครับสอนเป็นสติเตือนใจ นะครับเป็นสติเตือนใจว่าท่านทั้งหลาย จนอยู่ระมัดระวังนะครับ อยู่กันด้วยความระมัดระวังท่านผู้ชมนี่คือเป็นสติเตือน สอนคนนะครับ สอนคนทั้งโลกสอนคนทั้งหมดก็ว่าได้นะผู้ชมนะ นะนี่คือบรรยากาศอันนี้ด้านหลัง นะครับคนก็มาทัศนศึกษาเยอะนะ มาดูนะมาดู ดูภาพดูอะไรพวกนี้นั้นจะได้สอนตัวเอง สอนใจสอนคน หรือไม่สอนก็ตาม นะครับ ก็เป็นสิ่งที่เตือนสติ นี่ต้นทุเรียนฮะ เป็นต้นทุเรียนกลายต้นนะครับลูก ลูกมันจะไม่กลมนะมันลูกมันจะออกมาเป็นต้น แทนเป็นหนามเนี่ยเขาเรียกว่าลูกทุเรียน กลายต้น ไม่รู้นะเขา เขาอ่านว่าอย่างนั้นหรือเปล่า นี่ก็คือ